ถ้าไม่อึ้งเราทำไมเด้อว่าให้ผ่าไล่เสือเด้อ พร้อมพี่น้องออกจากพื้นที่ เอาละออก มา วิ่งเลยลูกมาเลย มาเลยครับออกมาเลยครับนี่ไงพระ
ณ เมืองผักชีที่คดโค้ง
นี่ลูก
ก็นำเหล่าครูบา
ไหนว่า
ออกหาล่าช้างป่ามาเลี้ยงไว้ จนเขาเป็นช้างของจริง ระดมชายฉกรรจ์มันเป็นทหารยอดขุนพล
ถูกต้องครับ อาจารย์ตวนนะฮะไปเตรียมขบวนอพยพอยู่ตรงกองฟาง นะครับ พ่อแลแม่บุญมีไปเตรียมอพยพอยู่ด้านหลังปางปู่ กระจายให้เต็มพื้นที่ลูกสุดยอดนะทางด้านนู้นอย่านิ่งเกินไปนะครับ ตื่นแผ้วเดิน ดี ตื่นแผ้วนักรบแยกออกนะครับ
ลูกดีดหลังกับมีเว้ย
แยกออกชาวบ้านอพยพออกมาครับอาจารย์ด้วย
แม่บุญมี
เดินออกมา
ผู้คนหลั่งไหล มาที่เมือง
พี่น้องที่อยู่สองฝากฟัง
บ้านหลวง
นะฮะเดินออกมา
คนเพิ่มพูน ถึงบ้าน ขยายเขต
ออกมาเลยครับออกมาเลยครับ
ขยายฐาน มาบริวาร
เดินเร็วเลย
มาก
เดินเร็วเลย
เมื่อชุมชนลงหาใจ
กระจายไปอยู่สองฝากฝั่งให้เต็มสนาม
ผู้คน ท้าวแล แม่บุญมีจึงได้ย้ายขยายตัวไปยังที่แห่งใหม่ใกล้หนองปลาทับขนานนามว่าบ้านหลวง
เจ้าพ่อเพื่อที่ไปสวามิภักดิ์ครับ
ส่งถวายต่อเจ้าขวัญเมืองเมืองเวียงจันทน์ที่เคยรับใช้
แทน
ได้รับความกรุณาจากชม
ขยับเข้าไปอีกแทนขยับเข้าไปนู่นครับ
สมเด็จพระยาศักดิ์
ลุกขึ้น
ขุนภักดีชุมพล ยกระดับบ้านหลวงขึ้นเป็นเมืองขนานนามตามถิ่นเก่า
นั่งลง
ที่เคยอยู่บุรีศรีเมืองชัยบุรีฝากโขงว่า เมืองชัยภูมิ เลื่อนบรรดาศักดิ์ขึ้นเป็นพระภักดีชุมพล และพระยาภักดีชุมพลเจ้าเมืองคนแรกแห่งเมืองชัยภูมิ ตามลำดับในเวลาต่อมา
อ่ะเดี๋ยวนะขอปรับตรงนี้นิดนึง เพราะเราไม่ได้ซ้อม
1-1เสมอเสมอ
ขอไป เดี๋ยวนะครับน้องพละอย่าเพิ่งลุกทุกคนนั่งอยู่ก่อนนะครับ ขอชาวบ้าน ลุก แล้วเดินกลับไปอยู่ที่เดิม
มองไม่เห็น
ทั้งหมดนะครับ
ลูก
ผม กลับไปอยู่ที่เดิม
พ่อใหญ่มาเปลี่ยนลูกดูนะ
เออ มันต้องตีมันต้องตี
เป็น พี่น้องทั้งด้านนี้
บ่ค่อยเห็นได้ลูกมันใหญ่
อยู่กับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีไป
อยู่
ตีไปก่อน
ได้ครับ
ตีไปก่อนตีเลย
พี่น้องที่กำลังเดินไปอยู่กับ ฝั่งที่อยู่ครับ
สบขนาดเดียวสบขนาดเดียว
อยู่กับส่วนครับ มาทางด้านนี้เลยฟังของเพียง
เอาตีนตีนตีน
ที่เรือไปอยู่สองส่วนนะครับ พี่น้อง
ไปไปแล้ว
ส่วนอื่น ที่อยู่กับที่กับที่ เราจะบังคับทางด้านนี้ ในงานของมาทางด้านนี้เนาะ พี่น้องครับ ส่วนอื่นครับส่วนบ้างที่อยู่ทางด้านนี้ เห็นมาอยู่ทางด้าน
อยากก็ไม่สูบเราก็ไม่กินกันตายซะแล้ว
ที่จะมาถึงนะครับ